สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี เราสัญจรมาที่สภ.ยะหริ่งนะครับ เรามาติดตามคดี ฉ้อโกงทางออนไลน์ ซึ่งน่าจะ นำเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อใช้ในการป้องกันตัวจากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์นะครับ วันนี้เราพบกับร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อนะครับรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกอัธชัยสุขสมนะครับ เป็นพนักงานสอบสวน ประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรยะหริ่งครับผม
ครับเป็นพนักงานสอบสวนที่มีความรู้ความสามารถอัธยาศัยดีนะครับ เรามาพบกับคดี ฉ้อโกงทางออนไลน์ ซึ่งเป็นคนร้ายใช้กลวิธี หลอกให้รัก หลอกให้หลงครับ พฤติกรรมสั้นๆเป็นอย่างไรครับ ผู้ต้องหาเป็นยังไง
ครับก็พฤติการนะครับเริ่มจาก คนร้ายเนี่ย ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ของผู้เสียหายครับ เป็นผู้หญิงโปรไฟล์ก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเป็นต่างชาติ ก็ก็มีการแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลของ ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็คุยจนผู้เสียหายเนี่ยเขาหลงเชื่อว่าเป็น พยาบาลจริงแล้วก็คุยกัน ใน
ทำนองชู้สาว
ใช่ครับเป็นเป็นทำนองจีบกันให้หลงรักครับ
หลงรัก ผู้เสียหายเป็นผู้ชายหนุ่มรูปหล่อหรือยังไง
เป็น
อายุ
ผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่าครับ
ยังหนุ่มอยู่นะครับ นี่แหละครับกลโกง ที่มิจฉาชีพเรียกว่าหลอกให้หลงหลอกให้รัก แล้วทำไงถึงเสียเงิน ทำไงถึงโอนไปให้เขา
เอ่อก็
เขาหลอกว่ายังไงครับ
เมื่อเกิดความเชื่อแล้วว่าเอ่อคบหากันประมาณนี้ครับจริงแล้วก็ทางคนร้ายเนี่ย จะบอกว่าส่งจะส่งเงินดอลลาร์มาให้ทางพัสดุคือส่งมาจากต่างประเทศแล้วก็ผ่านสนามบิน
สนามบินต้องใช้เงินในการ
ต้องเสียภาษีก่อน
เสียภาษี
ก็จะมีจะมีกลโกงว่ามีเจ้าหน้าที่จากสนามบินติดต่อมาหาผู้เสียหายว่าตอนนี้พัสดุถึงแล้วนะคะ
อ๋อครับ ให้โอนเงิน
ให้โอนเงินต้องต้องชำระเงินจำนวนเท่านั้นเท่านั้นถึงจะได้
แล้ว
สินค้าไปครับ
เคสนี้นี่ผู้เสียหายโอนไปเท่าไหร่ครับ
โอนไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ
เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับขอสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ กลโกงของมิจฉาชีพทางออนไลน์นี่ มีสามอย่างนะครับสามอย่าง หลอกให้กลัว นะครับคือบอกว่าเรา มีเงินผิดกฎหมายต้องส่งโอนเงินไปให้ตรวจสอบนะครับ หลอกให้โลภนะครับคือลงทุนน้อยๆได้เงินเยอะๆเคสนี้คือหลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วโอนเงินนะครับ ก็คือเคสนี้น่าเชื่อว่ามีความโลภด้วยนะครับ น่าเชื่อว่าไม่เป็นผู้ต้องหานี่คนร้ายนี่อ้างว่าเป็นพยาบาลชาวต่างชาติ มีเงินดอลลาร์จำนวนมาก พูดคุยจนคิดว่าจะมาใช้ชีวิตร่วมที่ประเทศไทย
ใช่ครับ
ฝ่ายชายก็น่าจะหวังว่าจะใช้ชีวิตจริง หรือหวังจะลงทุนหลอกเอาเงินดอลลาร์เขานะครับ ก็ติดดับกับดักเขาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผู้เสียหายมีเมียไหม
ผู้เสียหายเอ่อน่าจะเป็นคนโสดนะครับโสดโสดโสดครับผม
โสดนะครับ แสดงว่าอาจจะหลงรักจริง หวังแต่งงานจริงก็ได้ หรือจะหวังจะหลอกเขาด้วยก็ได้นะ พอจะได้เงินดอลลาร์จริงๆแล้วนี่ จะเบี้ยวเขา แต่บังเอิญ
ติดกับดักซะก่อน
ติดกับดักเสียก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ หลอกให้กลัวไม่ต้องกลัว ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงนะครับ หลอกให้โลภไม่มีลงทุนใดลงทุนน้อยๆได้กำไรสูงๆในเวลาสั้นๆไม่มีนะครับ หลอกให้หลงหลอกให้รักกันนี่แหละครับ ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องโอนนะครับ ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ